น้องตัวนี้นะคะเป็นอันตรายมากๆเลยนะคะนักเรียน น้องวิ่งได้แต่จะเก้กังนิดนึงนะคะส่วนใหญ่น้องจะใช้วิธีแบบว่าหยึงหยึงหยึงแบบกระดึบกระดึบกระดึบไปนะนะคะ ตัวเมียจะขี้บ่นนิดนึงค่ะถ้าแบบว่าเข้าไปอยู่ใกล้น้องน้องก็จะมีความ อย่างนี้เลยนะ
ไม่เอาป๊าป๊าแม่แม่ชอบ ด้วย
แล้วก็แบบว่าถ้าเกิดว่าไปแย่งอะไรน้องหรือไม่มีข้าวให้น้องกินพอถึงเวลาจะแม่ไม่มีข้าวจะบอกก็อะไรอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยไม่มาทำไมเธอจะมาเถียงฉันเหรอ
เนี่ยเนี่ย อะไรประมาณนี้ด้วยนะ นั่นนะคะ แล้วถ้าเราไม่มีของเล่นให้น้องเล่นเราก็จะแบบไม่มีข้าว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 ภาษาของน้องนะฟังยากมากเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยน้องพูดภาษาคนไม่ได้นะอืม เราจะตั้งชื่อน้องว่าอะไรดีเอ่ย อ่านี่คือชื่อของน้องนะคะ ทำไมพวกเธอรู้ล่ะว่าเธอรู้ได้ยังไงเหรอตัวนี้น่าจะดูไม่เก่งน้องมีน้องบางตัวจะมียานวิเศษที่สามารถที่จะทักทำนายอนาคตได้เนี่ยนะคะก็จะมีความแบบว่า แล้วเวลาน้องโมโหน้องก็จะมีความแบบว่ายืนหน้าเข้ายืนหน้าออกยืนหน้าเข้ายืนหน้าออก อะไรแบบนี้เลยนะเหมือนเหมือนเป๊ะข้ามกันก่อนเดี๋ยวน้องมา